สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนามื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ เนาะแนวทางจะเป็นของบอพาโชคแล้วก็ของอปอยเปียดสายวิ่งสายหลวดหามพลาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสองของสสองเซียนนี่เข้าไป ตัววิ่งตัวรวดเข้าทั้งสองสองเซียนเนาะค่ะเนาะทั้งสองตัวให้สองตัวมาสองตัวทั้งคู่ ก็เลยจับมาประชันกันให้ เอฟ ซี ได้ติดตามชม เพื่อได้เอาไว้เป็นแนวทางจังไดกกราบขอบบุญขอบคุณบ่อผ้าโชคเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะแล้วก็อปอยเปตที่ให้แนวทางมาเป็นประจำเนาะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเหมือนกันเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะว่าจะถูกใจไหมเนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของบ่อผ้าโชค ของบ่อผ้าโชคกับอปอยเปตเอามาประชันกันมื้อนี้หนึ่งหญิงแล้วก็หนึ่งชาย เป็นหยังจังเอามาประชันกันติ มาดามจะให้เบิ่งตัววิ่งตัวรูดเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง แม่นสุดๆ ให้ไม่เยอะให้น้อยหางมาก ให้น้อยหางมากที่ เอฟ ซี ต้องการที่ เอฟ ซี ชอบมาก ให้น้อยๆ แล้วเดินดี สองตัวมาทั้งสองตัวตัววิ่งตัวรูด จับตามอง แล้วอย่าลืมว่าของบ่อผ้าโชคสองงวดติดๆ เพิ่นเข้ามาแล้วสี่ห้างวดนั่นกะ เข้าตรงๆ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าตรงๆ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แล้วกะหกสี่เข้าไปแล้วสี่ก็เข้าบนล่าง สังเกตตัววิ่งตัวรูดเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง สังเกตตัววิ่งตัวรูดของบ่อพาโชคสองงวดติดผ่านมาแล้วเฮามาเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใด เลยเอามาประชันกันกับของอปอยเปตเลยเอามาประชันกันกับของอปอยเปตเพราะว่าของอปอยเปตให้มาแค่นี้เบิ่งดูนี่ ให้มาแค่นี้พ่อแม่พี่น้อง เข้าไปทั้งบนทั้งล่างแตกสามช็อตพุ่นเด้นี่บนหกล่างก็หกแปดบน จับคู่ให้ ถือว่าเข้าตามหลัก เข้าตามหลักเกณฑ์ตัวนี้เนาะเอาเมื่อนี้มาจับตามอง มาจับตามองเฮามาสัมมนาตัวเลขกัน ว่าของไผสิเข้าสิปังสิผ่าน ชอบของผู้ใดจิ้มของผู้นั้นจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณบ่อพาโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณอปอยเปตเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะว่าเพิ่นใจดีให้มาทุกงวด เอาบ่เป็นการเสียเวลาเด้ ให้เบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องให้ดูไปเลย แล้วเฮาจังมาเบิ่งของอปอยเปตเนาะให้เบิ่งของบ่อพาโชคก่อนบ่เป็นการเสียเวลาเตรียมตัวแคปหน้าจอผู้ใดสิไปกับบ่อพาโชคบ่อพาโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้นะคะลงให้ก่อนหนึ่งวันวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบค่ะลงให้ก่อนหนึ่งมือเนาะบ่อพาโชคให้มารูดเบิ่งไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสองกับสี่สองตัวสี่หางห้าสองแปดสองสี่แปดสี่ศูนย์ตัวกันค่ะตัวกันแปดเก้าห้าศูนย์สองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่ห้าสองสี่แปดสี่ศูนย์เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดจะตามของบ่อพาโชคกราบขอบคุณขอบคุณบ่อพาโชคเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆวันนี้เฮามาเบิ่งของอปอยเปตแคปหน้าจอหรือยังพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอแล้วไปเนาะเดี๋ยวจะให้ดูว่าของไผเป็นจังใดแล้วเฮาจังมาแคปไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งเนาะให้เบิ่งเลยบ่กักบ่ตุนของอปอยเป็ดมาอีกแล้วมาแบบบูบูแล้วคันเป็นหนังก็สิเป็นหนังคาวบอยพ่อแม่พี่น้องบูแบบสุดๆไปเลยเป็นหยังจังว่าบูห้าเม็ดเดียวตัววิ่งตัวรูดมาจับตามองมื้อนี้ว่าของอปอยเป็ดจะผ่านไหมในวันที่ยี่สิบเอ็ดคือพรุ่งนี้นะคะลงให้ก่อนหนึ่งวันอปอยเป็ดให้มารูดห้าเม็ดเดียวฟันที่ห้ารูดที่ห้าสองตัวสี่หางห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เน้นทุกหางนะคะเน้นทุกหาง เพราะว่ามีมามีแค่สี่หางเน้นทุกหางเพราะว่าฟันที่หารูดที่หา อ่ะชอบตัวไหนพ่อแม่พี่น้อง จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ชอบตัวไหนจิ้มตัวนั่น เดี๋ยวสิให้มาแคปหน้าจอพร้อมกัน ของอปอยเปตกับของ บ่อผ้าโชค ก่อนเฮาสิไปแคปหน้าจอพร้อมๆกันว่าของเพิ่นสิมีตัวใดที่ตรงกันเฮามาเบิ่งของหมู่ก่อนเนาะ ของเพื่อนๆมีของใครเข้ามั่ง มีของใครเข้ามั่ง ของล็อกกิกผ้ารวย แค่สี่หาง เข้าไปเต็มเต็ม เข้าไปเต็มเต็มพ่อแม่พี่น้อง เข้าตัวเน้นตัวเจาะเก้าหกหกเก้าลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้เนาะ แล้วก็ของปูศูนย์เจ็ด เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งแปดแปดหนึ่ง ยังไม่ได้ให้มา รอค่ะ แล้วก็ของอสมเจียร เข้าไปทั้งบนและล่างแต่เข้าตัวกลับ เข้าไปที่หนึ่งแปดรัฐบาลลาวออกแปดหนึ่ง เข้าไปที่หกเก้ารัฐบาลลาวออกเก้าหกแตกบนล่างตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว แล้วก็ของ แมวเหมียว ของแมวเหมียว ลงคลิปให้แล้วเข้าตัวเน้นตัวเจาะเก้าหกตรงๆแบบบ่ต้องกลับได้ยินเสียงไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามชมได้ถ้าผู้ใด ยังบ่ทันได้เห็นยังบ่ทันได้เบิ่งเนาะ อันอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พ่อแม่พี่น้องจะได้ยินเสียงแล้วก็จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะ ที่มาดามลงไป อ่ะ ชอบของไผบาดนี้ของเซียนหนุ่มยังไม่หลุดเนาะงวดก่อนของเพิ่นเข้าไปเนาะให้มาแค่สี่หางแล้วก็เข้าไปสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง คันไผอยากให้ลงให้คอมเมนต์มาของเซียนหนุ่ม สี่หางได้ค่ะสี่หางของหลวงพี่แขก เข้าไปที่หกเข้าบนล่างเนาะตัวรูดนะคะ ของปู่โคราชเข้าไปที่หนึ่งตัวรูดเนาะเอา เข้ากันไปหลากหลายคนพ่อแม่พี่น้องว่าของไผสิเป็นจังใดชอบของไผคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ของซองสุวรรณก็เข้าไปที่หกทั้งบนและล่าง แล้วก็ของชอเชษชัยก็เข้าไปที่เก้า บัดนี้มาเบิ่งตัวเด่นของประจำวัน เลขเด่นประจำวันหลักหน่วยมาแล้ว มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันผู้ใดเป็นแฟนคลับตัวนี้อยากให้ลงให้บอกมาเดี๋ยวมาดามจัดให้ก่อน แล้วสิจับคู่ให้พร้อมบัดนี้ เพราะว่าได้หลักสิบมาแล้ว เอาชอบบ่พ่อแม่พี่น้องคันชอบกะบอกมาเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะเอามาเบิ่งของอปอยเปตกับบัวพาโชคบาดนี้แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอปอยเปตแล้วก็บัวพาโชค ฟังนี่จะเป็นของบัวพาโชคเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ของบัวพาโชคเน้นให้ห้าสอง สี่แปด สี่ศูนย์ ของอปอยเปตเน้นทุกหาง เพราะว่าฟันที่ห้าเม็ดเดียว นี่คือของอปอยเปตเด้อค่ะเด้อ อปอยเปตเน้นทุกหางฟันเม็ดเดียว มีคู่ใดที่ตรงกันบัดนี้ มีพ่อแม่พี่น้อง ห้าสอง ห้าสอง แต่ผู้หนึ่งเน้นสองผู้หนึ่งเน้นห้าจับมาใส่กันแล้วเรียบร้อย แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอปอยเปตแล้วก็บอผ่าโชคกราบขอบบุญขอบคุณบอผ้าโชคอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณอปอยเปตที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเหมือนกันเนาะกราบขอบพระคุณสองเซียนเป็นอย่างสูงเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ยังให้มาเป็นสม่ำเสมอตลอดมาเนาะค่ะเนาะแล้วที่ขาดไม่ได้กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ